ดอยไม่ดอยวันนี้อยู่กับเกม Night Crows กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าสุลต่านเกาหลี top serv เขาชอบเล่นอาชีพอะไรกันรวมไปถึง ร้อย อันดับแรกเนี่ยเขาเล่นอาชีพอะไรบ้าง เพื่อนๆจะได้เอาข้อมูลนี้ไปช่วยในการตัดสินใจในการเลือกอาชีพตอนที่เซิร์ฟเวอร์ global เปิดกันนะครับ
แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup dot com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ ไลน์ แอดแอดไปได้เลยที่ at easycard dot game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าสุลต่านเกาหลีรวมถึง top serv เกาหลีเนี่ยเขานิยมเล่นอาชีพอะไรกันบ้างนะครับ โดยที่จะรวบรวมมาทั้งหมด ร้อย อันดับนะครับว่ามันมีอาชีพอะไรกี่ตัว เพื่อนๆจะได้เอาไปเป็นข้อมูลในการช่วยตัดสินใจได้นะครับว่าเราควรจะเลือกอาชีพอะไรตอนเซิร์ฟเวอร์ global มาเปิด เริ่มต้นเราลองมาดู top สิบ ของเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นก่อนนะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ย max level น่าจะอยู่ที่ หกสิบ กว่าเจ็ดสิบ นะครับ ยังไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ที่มีเลเวลเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นอันดับอาชีพในตารางนี้เนี่ยมันจะเป็นของเซิร์ฟเวอร์นี้เซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไปดูอันดับรวมทุกเซิร์ฟเวอร์อีกทีนะ ลองมาดูอันดับเลเวลของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ อันดับ หนึ่ง เป็นอาชีพ Assassin นะครับ อันดับ สอง เป็นอาชีพดาบคู่ อันดับ สาม เป็นอาชีพดาบใหญ่ อันดับ สี่ เป็นอาชีพหอก อันดับ ห้า และหกนะครับเป็น Assassin อันที่ เจ็ด เป็นดาบใหญ่อันที่ แปด เป็นดาบโล่ อันที่ เก้า เป็นดาบใหญ่ แล้วก็อันดับที่ สิบ เป็นดาบโล่นะครับ ถ้าดูจาก top สิบ อันดับเลเวลของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ มันก็จะมีอาชีพแปลกๆเข้ามาอย่างเช่นพวกดาบโล่นะ เดี๋ยวเราจะลองไปเปรียบเทียบกับอันดับโลกอีกทีหนึ่งนะครับว่าทุกเซิร์ฟเวอร์รวมกันเนี่ยอันดับมันเป็นยังไง แต่ในเซิร์ฟเวอร์นี้จะเห็นได้ว่ามีคนเล่น Assassin ค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เราลองมาดูอันดับ พี วี พี ของเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นโลโก้อาชีพนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นคลาสสามซะส่วนใหญ่นะครับ ยังไม่มีใครเปลี่ยนคลาสสี่เลยนั่นแปลว่าข้อมูลของตารางอันดับของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเราจะอ้างอิงได้แค่คลาสสามนะครับ โดยที่อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นอาชีพดาบใหญ่ อันดับสองและสามเป็นอาชีพนักธนู อันดับสี่เป็นอาชีพหอกนะครับ อันดับห้าและหกนะครับเป็นนักธนู อันดับเจ็ดเป็นหอก อันดับที่แปดเป็นดาบคู่ อันดับที่เก้าเป็นนักธนู และอันดับที่สิบเนี่ยเป็น Assassin นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์จากตารางนี้เนี่ยอันดับ พี วี พี ในเซิร์ฟเวอร์ช่วงคลาสสามเนี่ยจะมีนักธนูติดมาค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นได้ว่าในอันดับ top สิบ ของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีนักธนูถึง ห้า ตัวหรือว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นั่นน่าจะพอทำให้เราอนุมานได้ว่าในช่วงคลาสสามเนี่ยนักธนูค่อนข้างเล่นง่ายในคอนเทนต์ พี วี พี นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นแค่เซิร์ฟเวอร์นี้ที่เขานิยมเล่นนักธนูก็ได้ ทีนี้เราลองมาดูตารางอันดับรวมทุกเซิร์ฟเวอร์ในเว็บไซต์ Night Crows เกาหลีนะครับ เลเวลสูงสุดของคนเกาหลีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เราเริ่มมาดูการจัดอันดับเลเวลก่อนนะครับ ในหน้าเว็บไซต์นี้ผมใช้ Google Translate ในการแปลนะ เพราะฉะนั้นชื่ออาชีพมันจะดูแปลกๆในบางอาชีพนะครับ เราลองมาดูที่อันดับที่หนึ่งของการเก็บเลเวลนะครับ เป็นอาชีพดาบใหญ่ อันดับสองเป็นอาชีพนักธนู อันดับสามและสี่เป็นอาชีพหอกนะครับ อันดับห้าเป็นอาชีพดาบโล่ อันที่หกเป็นอาชีพดาบใหญ่ อันดับที่เจ็ดและแปดเป็นอาชีพนักธนู อันดับที่เก้าเป็นอาชีพดาบใหญ่ แล้วก็อันดับสิบเนี่ยเป็นอาชีพดาบใหญ่เช่นกันนะครับ จะเห็นได้ว่าใน top สิบเนี่ยมีอาชีพดาบใหญ่ค่อนข้างเยอะนะ ทีนี้เพื่อจะให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมอาชีพทั้งหมดใน top ร้อยเนี่ยว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างจำนวนกี่ตัวนะครับ โดยหลังจากที่รวบรวมมาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีอาชีพดาบใหญ่ สามสิบสอง ตัว อาชีพธนู สิบแปด ตัว อาชีพหอก สิบห้า ตัว อาชีพดาบโล่แล้วก็ assassin อย่างละ สิบ ตัวนะครับ อาชีพดาบคู่ หก ตัว อาชีพนักเวท ห้า ตัว แล้วก็พระ สี่ ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเราดูอย่างนี้นะครับใน top ร้อยการเก็บเลเวลเนี่ยจะมีดาบใหญ่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ รองมาก็จะเป็นธนูและหอก ถึงแม้มันจะยืนยันไม่ได้ว่าอาชีพดาบใหญ่เนี่ยเป็นอาชีพที่เก็บเลเวลเร็ว แต่สิ่งที่เราจะยืนยันได้อย่างหนึ่งก็คือดาบใหญ่ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ เพราะมีถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ในตาราง top ร้อย รองลงมาอาชีพที่ยอดนิยมก็คือธนูกับหอกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น สาม อาชีพที่ผมบอกประจำเวลามีคนถามว่าจะเล่นอาชีพอะไรดี ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกยังไงก็เลือก สาม อาชีพนี้ได้นะ ดาบใหญ่หอกแล้วก็ธนูนั่นเอง ทีนี้ต่อมาเรามาดูอันดับ พี วี พี ของเซิร์ฟเวอร์รวมเกาหลีนะครับ อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นอาชีพดาบคู่นะครับ ซึ่งดาบคู่คนนี้เปิด skill ระดับ Legendary หรือว่า skill สีส้มแล้วนะ เพราะว่าผมเคยดูในสตรีมเมอร์เกาหลีเขา stream อยู่นะ พอดาบคู่ได้ skill ระดับ Legendary หรือว่า skill สีส้มมาเนี่ย มันจะค่อนข้างมีความโหดพอสมควรเลยนะครับในคอนเทนต์ พี วี พี แต่ก็อย่างว่านะครับ skill ระดับสีส้มหรือว่าระดับ Legendary เนี่ยมันหามาได้ยากมากๆ แล้วก็แพงมากๆเลยนะครับ มาดูที่อันดับต่อไปนะครับ อันดับสองเป็นอาชีพหอก อันดับสามและสี่เป็นดาบใหญ่ อันดับห้าเป็นหอกนะครับ อันดับหกเป็นดาบใหญ่ อันดับที่เจ็ดเป็นธนู อันดับที่แปดและเก้าเป็นดาบใหญ่ และอันดับที่สิบเป็นอาชีพหอกนะครับ ถ้าดูจากตาราง top สิบ อาชีพใน พี วี พี เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าคนเกาหลีนิยมอาชีพดาบใหญ่อย่างมากนะ โดยหลักๆก็คงเป็นเพราะ ซี ซี stun ที่มันมีติดตัวตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับทำให้อาชีพดาบใหญ่เนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายใน พี วี พี นะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากจะเห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวผมจะรวบรวมทุกอาชีพใน top ร้อยมาว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพใหญ่นะ ใน top ร้อย พี วี พี อาชีพที่เยอะที่สุดก็คือดาบใหญ่นะครับ มีถึง สามสิบเก้า ตัว รองลงมาจะเป็นธนูอยู่ที่ สิบแปด ตัวนะครับ หอกอยู่ที่ สิบเจ็ด ตัว assassin อยู่ที่ เก้า ตัว นักเวทอยู่ที่ หก ตัว ดาบคู่อยู่ที่ ห้า ตัว ดาบโล่แล้วก็พระอยู่ที่อย่างละ สาม ตัวนะครับ ถ้าดูจากจำนวนตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ายังไงดาบใหญ่ก็ยังเป็นที่นิยมมากๆในเกาหลีนะ ไม่ว่าจะเป็นอันดับเลเวลหรือว่าอันดับ พี วี พี เนี่ยก็ติดมาเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนอาชีพที่รองลงมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือธนูกับหอก มันก็คงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าอาชีพที่คนเกาหลีนิยมเล่นนั้นมี สาม อาชีพนะครับ ก็คือดาบใหญ่หอกแล้วก็ธนูนั่นเอง ส่วนอาชีพอื่นๆผมว่ามันก็เล่นได้ แต่ว่ามันอาจจะมีความยากลำบากแตกต่างกันไปในเรื่องของ skill นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะค่อยทำคลิป tier list ออกมาให้อีกทีนะครับ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมันมีจุดเด่นด้านไหน แล้วก็ทำไมเขาถึงเลือกเล่นอาชีพนี้กันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปส่องสุลต่านเกาหลีหรือว่า top เซิร์ฟเกาหลีนะจะได้รู้ว่าเขาเล่นอาชีพอะไรกันบ้างเพื่อนๆจะได้เอาข้อมูลจากในคลิปนี้เป็นต้นทุนในการเอาไปตัดสินใจในการเลือกอาชีพที่จะเล่นตอนเซิร์ฟเวอร์ global เข้ามานะครับแต่ไม่ใช่อาชีพที่เกาหลีไม่เลือกเล่นเนี่ยเราจะเล่นไม่ได้นะครับมันเป็นแค่อาชีพที่เขาไม่นิยมแค่นั้นเองส่วนอาชีพที่เขานิยมเยอะๆอย่างเช่นดาบใหญ่เนี่ยมันก็เป็นอาชีพ meta ที่มันเล่นง่ายในทุกๆคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่ามันจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างในการใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกอาชีพนะครับก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ